หนึ่งเนี่ยมันจะมีคะแนนหลายส่วนเลยค่ะ
มาพี่น้องครับ
คะแนนมันจะแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนเด้อ
กะสิมาเบิ่ง
ผู้ที่หนึ่งนี่ก็สิได้ความสวยงาม
ผู้ใดที่ชนะครับ
ผู้ที่หนึ่งก็น้ำจิ้มรสชาติอร่อยมากเลยนะ
บาดนี้ ผู้จอดกะกรรมการกะสิประกาศผลแล้วครับ ว่าผู้ใดสิได้รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 รางวัลชมเชยพี่น้องเด้อ
ไก่ไหม้จนกรรมการประกาศชิมแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเป็นเอกฉันท์ เป็นเอกฉันท์ เงินรางวัลพี่น้องสนับสนุนมาก แบ่งสรรแล้วได้รางวัลทุกทีมเลยค่ะแม่พร ได้รางวัลทุกทีมเลย มีเงินรางวัลทุกทีมเลยนะคะ รางวัลจะแบ่งออกเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ 2 แล้วก็รางวัลชมเชยอีก 3 รางวัลนะคะ
สวย
ผู้ลางคน ไก่แซ่บแซ่บ
ค่ะ
คุณแม่มาจิ้มน้ำจิ้มนี่ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงเลยนี่ ผู้ผลิตปลาร้าบองนี่นี่
รู้ทุกรสชาติ
ตอนปลาร้าบองนี่นี่ คุณแม่บอกว่าน้ำจิ้มยังต้องปรับปรุงอีกกับนี่แน่ ฉะนั้นแล้วมันหลายส่วนผสมผสานกัน คะแนนเลยถูกบวกออกมาแล้ว เป็นเอกฉันท์ บาดที่นี่ที่ประกาศค่ะ ใครที่เป็นผู้ประกาศค่ะ
อ่ะ
เออ แม่พร แม่พร แม่พร
แต่ว่าก่อนที่ประกาศต้องขอบคุณเจ้าของรางวัลที่เพิ่นสนับสนุนมาก่อน
นี่เลยค่ะ โอเค
ขยับเข้ามา ใครอยากได้รางวัลก็มาเลย
อ่ะ มาลูกมา เรามาฟังด้วยกัน
เราจะประกาศ
ใช่ใช่
จากรางวัลชมเชยใช่ไหมคะแม่
เอาจากรางวัลชมเชยก่อนนะคะ ว่าคือสิว่าอยากฟังในรางวัลชมเชยเนาะ
ขยับเข้ามาครับ ขยับเข้ามา
รางวัลที่ 6
รางวัลชมเชย ชมเชยเราตัดเป็นสามรางวัลเลย เราจะไม่ได้เป็นที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะคะ เป็นรางวัลชมเชยเรามีทั้งหมดสามรางวัล
รางวัลชมเชยเอารางวัลแรกก่อนแล้วกัน
รางวัลชมเชยรางวัลแรกนะคะ
ได้แก่
แผ่นแผ่นแผ่น
รางวัลชมเชยรางวัลแรกได้แก่
ทีม
ทีม เอ้ย ไม่อ่านไม่ออก อ๋อ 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 รู้แล้ว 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 บอ เดี๋ยว บอ อยู่นี่เนี่ย อยู่นี่บอ อยู่นี่บอ เอ๊ะ ทำไมไม่มีอยู่ตรงนี้
นอนแล้ว ย่านไผนาไปนอน
ทำไมไม่มีอยู่ตรงนี้ชมเชย
บ่เอา
เออ แสดงเอาบ่เอาเป็นบอ
ก่อนไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ ชมเชยกับเพื่อนเด้อนี่
เอา ประกาศเลยครับ
รางวัล
ทีม
ทีมที่ 5 ค่ะ อันนี้จะให้กรรมการพูดถึงรสชาติไหมคะ
ไม่ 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 บรรยาย ไม่บรรยาย
บรรยายรสชาติไหม
ตัดสินแล้วบ่ต้องเว้าหยังดอก รางวัลเลยครับ
หลายคนดีกว่า อันนี้รางวัลชมเชยนะคะ กลุ่มที่ 5 ค่ะ นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ถือว่าเป็นการร่วมความสุขกันเนาะ
อันนี้อาจารย์พรชัยนะคะ แม่ดารา แล้วก็ทีมของแอดมินสาวสวยนะคะ กลุ่มนี้นะคะ
ต่อไปเลยครับ
รางวัลชมเชยรางวัลที่ 2 นะคะลูก รางวัลชมเชยรางวัลที่ 2 นะคะ ได้แก่ แทนทาราแลนด์ แทน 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 เพชรตัดหญ้า
สงสัยแล้ว แต่แม่ทาราแลนด์แล้ว ทาราแลนด์ ทานทาราพะนะ
ไม่ใช่ ก็ไก่เราไม่สูงแต่ตอนแรกไงคะลูก เลยถูกโดนตัดคะแนนไปเยอะเลย
ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นการสร้างความสุขด้วยพี่น้องเด้อ เป็นการสร้างความสุขค่ะ เป็นการสร้างความสุขในทีมเพชรตัดหญ้าครับพี่น้องค่ะ
รับไปค่ะลูก นะคะ โอ้ ไม่แน่นะคะ ถ้าไก่เขาสูงแต่ตอนแรกไม่แน่เลยนะคะ ทีมนี้ น้ำจิ้มอะไร โอ้โห น้ำจิ้มคือ น้ำจิ้มมันไม่ได้แตกต่างเลย แต่ละคนน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ แต่เราอยู่ที่ไก่นะคะ
รางวัลชมเชยรางวัลสุดท้าย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ รางวัลชมเชยรางวัลที่ 3 ค่ะลูก โอ้โห อันนี้ โอ้โห น้ำตายเลย
กูว่าใกล้ใหม่นะวะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ผู้ใดที่หลังว่าใกล้ใหม่ ไก่ใหม่แต่ยังสุกเนี่ย
รางวัลชมเชยรางวัลที่ 3 นะคะลูกนะ
โดยนะ
กลุ่มที่เท่าไหร่เนี่ย โอเคค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ แทน แทน แทน
ก็รอบนี้ก็ไม่ทานพารา
รางวัลชมเชยรางวัลที่ 3 ได้แก่ สี่ยอดกุมารค่ะ
เอา ตัดไปรุ่นดูคนนะเบิ้ง
เอาหลานไปเป่าไปลูก
มันมากันเสียโมโหมันอีกด้วยคือกันกับเบิ้ง
เอาหลานไปเป่าแม่ เอาหลานไปเป่าแม่ มานี่เลย มาให้แม่สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้
เอาชนะเจ้า
เพราะว่าเจ้าต้องได้ที่หนึ่ง
มาให้แม่สัมภาษณ์ มาให้แม่สัมภาษณ์
เฮาบ่ได้เฟกเอาแล้ว เฮาบ่ได้เมคไว้นะครับ อันนี้เราไม่มีลูกตั้งตัวนะครับ กรรมการ
แม่ประกาศผิดหรือเปล่านี่ลูก
มาเหลือใจเนี่ย
แม่ประกาศผิดไหมเนี่ยลูก ฮะ เอาจริงๆแล้วพวกเธอน้ำจิ้มไม่ได้แพ้ใครเลยนะลูก แม่ก็ลืมว่าไก่ของพวกหนูเป็นอะไร ไก่สวยไหมคะลูก ไก่สวยไหม
สวยแล้วเนาะครับ ไก่ตื่น บ่ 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 ไก่ตื่นสวยมื้อเช้านี่
เอ้า รับรางวัลเลยครับ
สาธุ
ทีมสียอดกุมาร
ยอดกุมาร
เป็นไดพี่น้อง ก็ไปนั่งสวดมนต์บึบบึบบึบนี้เด้อ ว่าเอา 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 สียอดกุมาร
อ่ะ ทีนี้เหลือสามทีมนะคะลูก อันนี้เหลือสามทีม แม่พรกับคณะกรรมการทุกท่านเฉลี่ยคะแนนแต่ละอย่างมาให้เท่าๆ กันนะคะ ก็เลยมาประมาณนี้นะคะ อ่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะลูก รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่
โอ้โห
อันนี้คือรางวัลที่ 3 นะคะ
หนังไก่
ได้แก่
หนังไก่ข้าวเขียว
อันนี้นะคะ แม่จะบอกว่าอันนี้น้ำจิ้มรสมาก น้ำจิ้มรสมากจริงๆ แต่เสียดายไก่ไม่โกร รางวัลที่ กลุ่มที่ 1 ค่ะ มาลูกมา อันนี้คือกลุ่มอะไรนะคะ กลุ่มอะไรนะคะ หมอลำมักจม ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ
พากันข้าได้จมไก่ก็เลยไหม นี่ละ
โอ้โห นี่ลูก อ่ะ จะบอกให้นะ ถ้าไก่ไม่เป็นนิโกรนี่ โอ้โห ถ้าไก่ไม่เป็นนิโกรนี่มาที่ 1 เลย แม่จะบอก
มันมีข้อตกลงกันแน่ๆ
ว่า
ระหว่างเพชรตัดหญ้ากับหมอลำมักจม คันเพชรตัดหญ้าแพ้หมอลำมักจม แม่กบแล้วสิขุดสาผู้เดียวแล้วว่าแล้วสิขุดสาผู้เดียว
ต้องในนี่คิดว่า
ผู้เดียวเด้
แม่บอกว่ากันตัวใดที่หนึ่งแม่สิลงขุดผู้เดียว
เออ
ต้องในนี่คิดเบิ่ง
นี่กะนี่เบิ่งนี่
จังนี่เบิ่งมาแล้วจังว่า
บัดนี้ตัวแพ้ตัวต้องไปนอนโรงพยาบาล ตัวบ่ได้ที่หนึ่ง
ได้รับรางวัลแล้ว อย่าไปเยาะเย้ยกัน เมียนอน เมียนอน
เอา
อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ
เอามา
สองกลุ่มที่เหลือ
อ่ะ ทีนี้แม่อ่ะ
เชิญครับ
อ่ะ สองกลุ่มที่เหลือ ทำไงอ่ะ
จับมือครับ
มาสองกลุ่ม กลุ่มพระเอกรอ แล้วก็กลุ่มมาผีต่อปาก เอาที่แม่ถาม อ่ะ แม่ถาม
หันหน้าหาไฟ
เดี๋ยวแม่จะถามว่า พวกเธอต้องการให้ประกาศรางวัลชนะเลิศหรือรองที่ 1 คะ อ่ะ
ชนะเลิศครับ
เอาชนะเลิศก่อนใช่ไหมคะ
อันดับที่ 1 เลยนะคะ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ แทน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  รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่
แทน
ขอแสดงความยินดีกับทีมผี
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ห้าคน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เป็นไปได้จังไดพี่น้อง เป็นไปได้จังไดนะครับ
ไก่พวกเราสวยมาก แต่แม่จะบอกนะ รสชาติน้ำจิ้มแพ้กลุ่มที่ 1 ลูก
ครับ บ่เป็นหยังว่าแต่ชนะ
กลุ่มที่ 1 อร่อยแต่เสียเดียวไก่เขาไหม้เฉยๆนะลูก ถ้าไก่เขาไม่ไหม้เขาชนะนะลูกนะ
เอ้ย
เออ ก็เป็นหยังครับ ดวงดีว่ะ ถือว่าที่บ้านเขาดวงดีได้ไก่เขาไหม้เนาะจริงๆ
โอ้
ประท้วง
ตัดสินแล้ว
ประท้วงเลยพระเจ้า ประท้วงเลยบ่ ประท้วงเลยบ่
ว่า
ทีมนี้มีห้าคนแหม
มันแตกกันไม่ได้ เพราะว่าใครๆก็ไม่อยากได้ ไอ้ปิงปิงไม่ใครอยากได้ แม่จะบอกว่าปิงปิงเนี่ยไม่มีใครอยากได้ แล้วถ้าเกิดว่าจะให้แกอยู่กลุ่มเดียวแกก็จะเหงา เลยเอา
ฟัง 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 เขาบ่ได้นับเป็นคน ปิงปิง เขานับเป็นโต มันก็นับได้สี่คนนับหนึ่งโต นั่นละ เอ้า ตัดสินต่อไป
นะคะลูก
คือว่าคืน 500 ว่าซั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะชี้แจง ชี้แจงนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
500
ฟังอะไรก่อน ฟังก่อน เดี๋ยวจะชี้แจงดูอ่ะ รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นะคะลูกอ่ะ ได้แก่ทีมพระเอกหล่อของเรานะคะ ทีมของเรานะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วย
ลูก โอเค อ่ะ อันนี้นะเราจะบอก ของเราเลิศทุกอย่างนะคะ เด็กเสียอย่างเดียว ตูดไก่เราไม่สุก ตูดไก่เราไม่สุก แม่ก็เลยเอาไปเป็นไก่สวยให้เขา โอเคไหมคะลูกเนาะ โอเคนะ ทีนี้น้ำจิ้มนะ ไม่แพ้กันเลยลูก แต่ของเราแพ้เขาตรงตูดไม่สุก ของเขามันสุกหมดนะลูก โอเคเนาะ
ตูดอย่างเดียวนะคะคุณแม่ ตูด
พวกเราก็เลยได้ลองนะคะลูกนะ
คือว่า 10,000 คือว่าเกินหัวหน้า 500 พะนะ
เนี่ย แม่จะบอก รางวัลชนะเลิศกับอันรองอันดับ 3 อยู่ไหนคะ รองอันดับ 3 คะลูก
ได้สอง
อ่ะ เอาไปปันกันลูก ไปปันกันคนละ 500 อันนี้แม่ไม่เลี้ยง 500 นะลูกอ่ะ บ่มี บ่มี มันมีแต่แบบนี้ อ่ะ เอาไปปันกัน
ที่พอท่อนให้พ่อเอาแบงค์ร้อยพ่อไป
อันนี้นะคะ อันนี้อันดับรองที่ 3 นะคะลูกนะ ใช่ ใช่ ใช่
เอา สวดๆ
เอาสวดๆ พี่น้องค่ะ มันจะมีข้อดีข้อเสียแต่ละกลุ่มนะคะ ลูก แม่ก็เลยเฉลี่ยเป็นอย่างนี้นะคะลูกนะ
ใช่ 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 อันที่หนึ่งอ่ะ น้ำจิ้มแซ่บเสียไหม
เอา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกๆ ขอบคุณความสมัครสมานสามัคคีลูกๆ นะคะ ทีมงานของเรา
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสี่ท่าน แล้วก็ทีมผู้บริหาร ขอบคุณพิธีกรน้องนุบล
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณสมาชิกทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะ ที่ลืมไม่ได้ ขอบคุณผู้สนับสนุนอุดหนุน
ทุกท่านเลยครับ ที่ให้กำลังใจกับทีมงานนะครับ
พี่น้องทั้งบ้าน พี่น้องหลายๆ คนเฮ็ดให้ตรงนี้มีสีสันขึ้นเยอะเลย เพราะว่า
ถือว่ากิจกรรมนี้นะครับ เป็นเทื่อแรก ก้าวแรกที่จัดอยู่ตรงนี้ ต่อไปเฮาก็สิมีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ
เพื่อว่าให้ลูกๆ เฮาสมัครสมานสามัคคีแล้วทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุข
ฮักแพงกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ร่วมมือร่วมใจกัน แล้วก็ให้พี่น้องทางบ้าน พี่น้องทุกคน
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สำหรับการประกวดผล
ขอบคุณอีกครั้ง
รางวัลการชนะครับ
พี่น้องญาติๆ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณ